สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ได้ปลานิลมาสิมาเฮ็ดไอ้ปลาแดกปลานิลกินพี่น้อง สิเฮ็ดปลาแดกหรือปลาร้าปลานิลนี่แหละนี่เฮาได้มาแล้วเฮาก็ มาไอ้ ทำความสะอาด ดีๆพี่น้อง ขูดเกล็ดเอาไอ้แผงหลังออก ตัดออกดีๆพี่น้องสิเฮ็ด ปลาแดกปลาร้าปลานิลไว้กินพี่น้องซื้อเขาแพงพี่น้อง นี่ซื้อมาจากตลาดโลยี่สิบห้าบาทพี่น้องโตส่ำนี้พอดีเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดปลาแดกปลานิลไว้กินแบบเร่งด่วนพี่น้อง ห้ามื้อสิบมื้อกินเลยพี่น้อง ปลาแดกปลานิลข่อย เนี่ยพี่น้อง สิมาเฮ็ดไว้กิน เฮ็ดไว้กินโดนๆก็ได้พี่น้อง นี่ทำความสะอาดแล้วแล้วเฮาก็สิ แล้วแล้วเฮาก็สิเอาเกลือใส่พี่น้อง กะเอาพี่น้องเอาแบบ เต็มๆเลยพี่น้องเอาไอ้มันจั่งสิบ่เน่า ใส่แบบทั่วถึงเลยพี่น้องยัดเข้าหม้องเฮาขูดๆนะแล้วก็ยัดเข้าหม้องท้องมันพี่น้องใส่หลายโลด ตัวนี้สิหมักแค่สามชั่วโมงครึ่งเลยพี่น้อง หมักแค่สามชั่วโมงครึ่งหมักเป็นมื้อมันย้านมันเค็มแรงพี่น้องเอาแค่สามชั่วโมงครึ่ง มันบ่เน่าดอกพี่น้อง อีกวิธีหนึ่งก็ เอาเกลือละลายใส่น้ำก็ได้เด้อพี่น้องแล้วก็ เอาปลานิล แช่ไว้เลยพี่น้อง วิธีหนึ่งแต่ว่า สิเอาแบบหมักจั่งซี้เลยพี่น้องหมักใส่เกลือแล้วเอาวางไว้เลย แค่สามชั่วโมงครึ่งพี่น้องสิเอาออกแล้วมาใส่ข้าวคั่วพี่น้อง เนี่ยพี่น้องใส่เต็มๆเลยพี่น้องแล้วกบไว้ หมักเป็นมื้อก็ได้ หรือสิหมักสามชั่วโมงห้าชั่วโมงก็ได้พี่น้องเอานี่ตัวนี้สามชั่วโมงครึ่ง เอาแบบห้ามื้อ กินเลยพี่น้อง ห้ามื้อสิบมื้อกินเลยพี่น้องหมักไว้ นี่ พี่น้อง นี่เฮาหมักไว้ได้สามชั่วโมงครึ่งแล้วพี่น้องนี่ เนี่ยสามชั่วโมงครึ่งแข็งเป๊ะเลยพี่น้องนี่ ตัวปลาแข็งเป๊ะเลยพี่น้อง น้ำน้ำเจียมดอกพี่น้องเห็นบ่ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิ ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ล้างออกก็ได้เด้อพี่น้องเวลาใส่ข้าวคั่ว ล้างออกก็ได้หรือบ่ล้างก็ได้เกียร์ แล้วแต่ แต่ว่า ตัวนี้สิล้างออกจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวคั่วเข้ากันพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้องเอามาคั่ว คั่วเลยเอาไปปั่น ปั่นเลยใส่ปลานิลนั่นแหละพี่น้องปลานิลที่เฮาแช่ไว้สามชั่วโมงนั่นแหละ คั่วก็คั่วแบบ เหลืองๆหอมๆพี่น้อง พอดีพอดีเฮาเอาไปปั่น ตัวพี่น้อง คันบ่ปั่นก็ตำก็ได้เด้อพี่น้อง ตำปกๆๆใส่เวลาน้อยกันตำนี่คันปั่นแป๊บเดียวพี่น้อง เนี่ยเลี้ยงในที่เราเขาก็ยังมาปั่นตัวกันนะ นี่ ปั่นเลยเลยครับพี่น้องปั่นข้าวเดียวเลยตัวนี้คันตำนี่ใส่เวลาโดนอยู่ ตำกับขัวพี่น้องเอ๊ะปั่นแป๊บเดียวแหละ เฮ็ดไว้ถ้ากินพี่น้อง เฮ็ดหลายๆก็ได้คันเฮ็ดหลายๆต้อง ใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้องคันเฮ็ดหลายๆเดี๋ยวขึ้นหลอกขึ้นล่า ปลานิล นี่ได้มาแล้วพี่น้อง เอาขัว คันบ่มีข้าวคั่ว คันมีห้ำก็ใส่ห้ำพี่น้อง คันบ่มีก็เอาข้าวคั่วนี่แหละ หอมดี เนี่ยพี่น้องนี่ล้างแล้วเด้อนี่พี่น้องคันบ่ล้างอะไรเด้อพี่น้องอันนี้ล้างล้างออกหน่อยเดี๋ยวก็ให้มันสะเด็ดน้ำ ก็เอาบัดนี้ สิเอามาเลี้ยงไว้ก็สิเอาข้าวคั่วใส่พี่น้อง ใส่แบบเต็มๆเลยพี่น้อง หมักไว้กิน หามื้อทอดเลยเด้อพี่น้อง เนี่ย แบบเร่งด่วนหามื้อ ถึงสิบมื้อ ทอดกินเลยพี่น้องคันเฮ็ดไว้โดนๆนี่ ต้องแบบ คันหมักไว้ ประมาณได้ห้ามื้อแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้องคันไว้โดนๆคันหมักไว้จังซี่โดนๆอากาศร้อนๆขึ้นราได้เด้พี่น้อง เป็นคือจั่งยุ่งอะ เวลามันไอ้เมียกน้ำอะพี่น้อง เวลาไอ้อากาศมันเฮาตั้งไว้มันว่าอากาศเป็นน้ำแล้วก็ บัดนี้มันสิเป็นน้ำไอ้ข้าวคั่วมันสิเป็นน้ำมันเป็นแบบเชื้อราได้พี่น้องต้องเอาไปใส่แบบใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้อะกินโดนๆน่ะคันเฮ็ดส่วนหลายอันนี้ เฮ็ดส่วนน้อยเฮ็ดกินข้าวเดียวพี่น้องห้ามื้อสิบมื้อบ่เป็นหยังพี่น้อง คันว่าสิเฮ็ดไว้หลายๆกินโดนๆก็ต้องเอาไปใส่ เฮ็ดแล้วต้องใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง มันจั่ง สิบ่เกิดราอิหยัง เนี่ยมายัดหลายๆเลยพี่น้อง ข้าวคั่วยัดยัดหลายๆเลยบ่มีเน่าพี่น้อง บ่มีเน่าบ่มีเหม็น เนี่ยพี่น้อง ยัดไปหลายโหลดพี่น้องใส่ไปหลายข้าวคั่ว ใส่ทีเดียวโหลด หมักไว้ หมักไว้ห้ามื้อสิบมื้อกินได้เลยพี่น้องปลาแดกปลานิลข่อย รับรองสุดยอดพี่น้อง บ่บ่ไข่เค็ม พอดี เนี่ยพี่น้อง แล้วเราก็มาใส่ปุกพี่น้องใส่เต็มเต็มแล้วใส่ ข้าวคั่วเต็มเต็มแล้วก็ใส่ปุก ปิดไว้พี่น้อง อย่าให้มันโดนแสงแดดนะพี่น้องเอาแบบ แบบอุณหภูมิพอดีพอดีพี่น้องอย่าให้มันโดนแสงแดด สิหมักไว้จักห้ามื้อพี่น้องห้ามื้อถึงสิบมื้อเอามาทอดเลย เอาไปตั้งไว้แบบอุณหภูมิแบบอย่าร้อนนะพี่น้องอย่าให้มันถูกแสงแดด เดี๋ยวมันสิเออ เป็น เชื้อราได้นะพี่น้อง ควรจะดีเอาใส่ตู้เย็นก็ดีพี่น้องนี่พี่น้องห้ามื้อแล้วพี่น้อง แข็งปึ๊ก เนี่ยได้ห้ามื้อแล้ว เนี่ยปลานิลห้ามื้อพี่น้อง สิทอดแบบเร่งด่วนสิทอดกินบัดนี้พี่น้อง เห็นบ่นี่ คันเราเห็นบ่เอ้มัน ตัวปลานิลแบบ เวลาเอาไว้ เอ้ข้าวคั่วมันสิเอ็นนั่นน่ะพี่น้อง มันจะเป็นแบบน้ำๆคันเราเอาไว้โดนๆมันอาจเกินขึ้นเชื้อราได้ เราก็ คันเราสิกินโดนๆเราก็ใส่ถุง ไปใส่ตู้เย็นไว้เลยพี่น้อง ได้เป็นปีแบบนั้น นี่พี่น้องล้างออกสิมาทอด คันบ่อยากให้น้ำมันดำก็ล้างออกทอดพี่น้อง คันทอดเทิงข้าวคั่ว มันสิดำเดี๋ยวเอาชูรสใส่จักหน่อยพี่น้อง ชูรสใส่มันนัว บ่ใส่ก็ได้ มันหมักเกลือแล้วอาจสิเค็มได้นะพี่น้องน้อยๆนี่ทอดกันพี่น้อง ปลานิลสามชั่วโมงครึ่งของเราพี่น้องเนี่ย เหลืองอื้อหุ้ยพี่น้อง โอ้น่ากินเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะเอ ซอยหัวหอมซอยพริกนี่พี่น้องซอยหอมซอยพริกถิ่มใส่พี่น้อง แล้วก็สิบีบมะนาวราดเฮ้ยสุดยอด นี่พี่น้อง สิได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย เหลืองอุ้ยอุ้ยน่ากินแล้วพี่น้องปลาแดกข่อย ปลาแดกแบบ เร่งด่วนเร่งด่วนของข่อย คันผู้ใดมัก สูตรก็เอาไปเฮ็ดเลยเด้อพี่น้องสามชั่วโมงครึ่ง บ่บ่เน่าว่าหยังดอกพี่น้องเฮ็ดแล้วนี่ แข็งปึก โอ้ย ตกเปะบัดนึงพี่น้องเอ้ยใส่มือเดียว มือนึงถือกล้อง บ่ถนัดพี่น้อง นี่พี่น้อง หน้าตา ทอดเรียบร้อยใส่พริกเรียบร้อยหน้าตาเป็นตากินนะพี่น้อง เนี่ย รสชาติพอดีบ่เค็มคักกันเป็นคืนก็สิเค็มคักอยู่ดอกพี่น้อง ซีมมันแล้วก็เค็มๆน้อยๆ